นายกหารือบิ๊กตำรวจย้ำรัฐบาลมีหน้าที่ถวายอารักขาและรักษาไว้ซึ่งพระเกียรติ เศรษฐาหารือบิ๊กตำรวจหลายหน่วยงานย้ำรัฐบาลมีหน้าที่ถวายการอารักขาและรักษาไว้ซึ่งพระเกียรติกำชับมาตรฐานรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญพร้อมสั่งการดูแลเรื่องความปลอดภัยท่องเที่ยว เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโพสต์ภาพผ่านเฟซบุ๊กกขณะกำลังหารือกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทศักดิ์ศิราผึกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวและพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารณชัยผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพร้อมข้อความถึงเรื่องที่เป็นห่วงและขอกำชับคือเรื่องมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยของบุคคลสำคัญเพื่อไม่ให้ประเด็นนี้กลายเป็นเครื่องมือที่ถูกใช้ โจมตีทางการเมืองของทุกฝ่ายหรือมือที่สามมาฉวยสร้างสถานการณ์ ที่สำคัญเรื่องนี้เป็นเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยที่เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลและของผมในฐานะนายกขอย้ำครับว่าประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขรัฐบาลมีหน้าที่ถวายการอารักขาและรักษาไว้ซึ่งพระเกียรติของสถาบันผมเชื่อว่าเราคนไทยเห็นตรงกันในเรื่องนี้ครับ ขณะเดียวกันยังได้ประเด็นหารือในเรื่องการดูแลนักท่องเที่ยวเพราะชัดเจนว่า เราประสบความสำเร็จในการส่งเสริมการท่องเที่ยวจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นตามสถิติที่ออกมาอยากให้ทางตำรวจจะให้ความสำคัญเรื่องการดูแลให้บ้านเมืองเรามีความปลอดภัยตั้งแต่ก้าวแรกที่นักท่องเที่ยวมาเหยียบเมืองไทยจนออกจากประเทศไทยอยากให้เขาประทับใจและเอาไปบอกต่อได้ว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่ปลอดภัยมาเที่ยวได้อย่างสบายใจแต่ไม่ได้แปลว่าตนห่วงแต่นักท่องเที่ยวถ้าเมืองปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวก็ปลอดภัยสำหรับคนไทยด้วยเช่นกัน นายกรัฐมนตรีระบุต่อไปว่านอกจากนี้ยังได้ถือโอกาสหารือกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าจะประสานความร่วมมือกันอย่างไรในการดูแลสวัสดิการที่อยู่อาศัยให้กับตำรวจชั้นผู้นอยเท่าที่ทราบแฟลตตำรวจส่วนมากมีความแออัดไม่มี public space พื้นที่สาธารณะเช่นสวนหรือสนามกีฬาเล็กๆให้ได้ออกกำลังกายไม่มีห้องคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตเหล่านี้เป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานที่ควรมีเป็นเรื่องคุณภาพชีวิตของกำลังพลที่เป็นฐานพีระมิดขององค์กรต้องให้ความสำคัญจะสร้างขวัญกำลังใจให้พวกเขาทำงานได้ดีขึ้น พร้อมกันนี้ยังได้ติดตามความคืบหน้าเรื่องยาเสพติด และเรื่องหนี้นอกระบบสองเรื่องนี้ต้องการความเอาจริงเอาจังความสม่ำเสมอเชื่อว่าตำรวจเองก็ทำเต็มที่ถือว่าได้มาอัปเดตความคืบหน้ากัน